เงินถ้ามันหยุดอยู่ในมือเราคือเราเป็นเจ้าของถ้าออกจากมือเราเนี่ยเป็นของคนอื่นเราก็ต้องแทบจะต้องไปกราบเท้าขอคืนเงินอีกข่มขู่เขาไม่ได้ถ้าคุณทวงหนี้โหดเมื่อไหร่คุณเสร็จทันที
ถ้าลูกหนี้เขาแบบติดหนี้เราอยู่แต่เขามีชีวิตที่อู้ฟู่เราไปแซวอย่างเงี้ยเขาได้ไหม
ก็สามารถทำได้เราไม่ได้ด่าเขาได้ไปประจานเขาบอกแต่ก็ต้องระวังว่าเป็นประจานเขาไหม
แล้วแชทยืมเงินทางไลน์ถือเป็นสัญญาเงินกู้ได้ไหม แล้วทวงหนี้ทางโซเชียลยังไงให้ไม่ผิดกฎหมาย สวัสดีค่ะพบกันใน Digital Thailand กับเอิ้น Panraphee ในทุกวันนี้เราอยู่ในยุคดิจิทัล การสื่อสารต่างๆก็สะดวกสบาย แม้แต่การยืมเงิน เพื่อนแค่ทักแชทไลน์มาบอกว่าขอยืมเงินหน่อย เราเห็นเพื่อนกำลังเดือดร้อน ก็โอนเงินให้ยืมไป แต่ตอนที่เราจะทวงเงินคืนในฐานะเจ้าหนี้นี่สิคะทำไมฉันยากเย็นเหลือเกิน จะโพสต์ทวงเงินลูกหนี้ทางโซเชียลทำได้หรือเปล่าทำอะไรผิดอะไรไม่ผิด หรือว่าทวงได้แค่ไหน เรื่องนี้ต้องมาคุยกันในมุมของกฎหมายค่ะ เรามาคุยกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านข้อกฎหมายกับอาจารย์ปรีชา ณ เชียงใหม่ ทนายความและที่ปรึกษากฎหมาย ที่หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับบทบาทการเป็นผู้ดำเนินรายการวิทยุ106อาสากับทีมทนายความทางสทร FM 106 วิทยุครอบครัวข่าวนะคะ วันนี้เรามาเคลียร์กันชัดๆ ทั้งการขอยืม การทวงหนี้บนโลกออนไลน์ สิ่งไหนทำได้และสิ่งไหนอย่าหาทำ ขอเริ่มที่คำถามแรกก่อน เชื่อว่าหลายคนน่าจะสงสัย การส่งข้อความขอยืมเงินไปทาง LINE ทาง Messenger ทาง Direct Message หรือว่าทางโซเชียลแบบนี้ถือว่าเป็นสัญญากู้ยืมเงินได้ไหม
โดยหลักเนี่ยนะตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา653 654เนี่ยการกู้ยืมเงินตั้งแต่ 2,000 กับ 1 บาทขึ้นไปเนี่ยต้องมีหลักฐานหนังสือลงลายมือชื่อของผู้กู้ถูกต้องไหมแต่ว่าตอนหลังมีกฎหมายเกี่ยวกับสิ่งอิเล็กทรอนิกส์ออกมาเขาบอกว่าไม่ต้องแล้วตอนนี้นะถ้าสามารถทำเรื่องกู้ยืมเงินกันในทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ส่ง Facebook ส่งไลน์ส่งอะไรกันเนี่ยเพราะตอนนี้ Facebook ทางไลน์อะไรยืนยันตัวตนเราได้อาจารย์ส่งไลน์ไปบอกว่าเนี่ยขอยืมตังค์นะไม่ได้ลงลายเซ็นเลยนะมันยืนยันสถานะเราได้เนี่ยตามกฎหมายอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมาตรา789เนี่ยเขาบอกว่าไอ้เรื่องนี้ใช้เป็นหลักฐานการกู้ยืมเงินได้ฟ้องร้องบังคับคดีได้ต้องระวังให้ดีจะยืมเงินใครเนี่ยต้องให้เขามีหลักฐานอ่ะแล้วต้องมีหลักฐานเขาต้องแล้วแต่ว่าบางทีเนี่ยคือพรบเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันบังคับหลายเรื่อง
แล้วอย่างนี้คือถ้าในการส่งไลน์ในการ inbox เนี่ยที่สามารถเป็นหลักฐานได้เนี่ยมันต้องมีขั้นต่ำของเงินจำนวนไหมคะอาจารย์
โดยหลักกฎหมายคือต่ำกว่า 2,000 เนี่ยไม่ต้องมีหลักฐานฟ้องได้เลย
อืม
100 200 400 500เนี่ย 2,000 ฟ้องได้เลยไม่ต้องมีหลักฐานไม่มีลายเซ็นถ้าเกิน 2,000 1 บาทขึ้นไปจะต้องมีหลักฐานหนังสือแต่ตอนนี้กฎหมายใหม่ไม่ต้องแล้วนะตามเราว่าโดยธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะไม่ต้องมีแล้วส่งยืมทางไลน์ถ้าเราไม่มีหลักฐานก็แกล้งทวงไปว่าเงินที่เอาไปเนี่ยเมื่อไหร่จะคืนอีกสัก 2-3 วันจะคืนให้นะอันนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะเขารับมายืมเงินก็จบเลยเห็นไหมมีหลักฐานแล้วตามมาตรา789ของพระราชบัญญัติว่าโดยสื่ออิเล็กทรอนิกส์เนี่ย
ถ้าเธอผิดสัญญาเธอก็จะโดน
ใช่นะบางทีแกล้งโทรส่งเฟซส่งไลน์ไปทวงเขาบ่อยๆถ้าเขารับเมื่อไหร่ก็เข้าทางเราก็มีหลักฐานการฟ้องร้องได้
ฉะนั้นแค่เราพิมพ์แชทขอยืมเงินจะผ่านไลน์ผ่านเฟซผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือสื่อออนไลน์ เมื่อกู้ยืมเงินเกิน 2,000 บาทขึ้นไป ก็ใช้เป็นหลักฐานแทนหลักฐานหนังสือกู้ยืมเงินได้แล้วนะคะ คุณผู้ชมเคยพูดกันเล่นๆบนโลกโซเชียลไหมคะ เช่น ถ้าฉันถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ฉันจะทำนู่นทำนี่ หรือถ้าเจ้าหนี้ยกหนี้ให้ก็จะไปเที่ยวหรือว่าไปซื้อนั่นซื้อนี่ แต่ถ้าเราเป็นเจ้าหนี้แล้วเราไปเผลอโพสต์เล่นๆ หรือว่าเขียนเล่นๆ หรือว่าบางทีก็แค่ปัดรำคาญทางโซเชียลแล้วก็บอกว่าโอ๊ยไม่เป็นไรยกหนี้ให้เลยก็ได้ แบบนี้มีผลทางกฎหมายไหม
แล้วมีครั้งบางครั้งเนี่ยเคยมีลูกหนี้หรือเจ้าหนี้เนี่ยทะเลาะกันเจ้าหนี้ก็ทวงลูกหนี้ใหญ่เมื่อไหร่ไม่จ่ายสักที
ทวงตลอดเลย
หลายตังค์นะหลายแสนวันดีคืนดีเจ้าหนี้เนี่ยด้วยความที่เบื่อไงโอ้ทะเลาะกับมันมาบ่อยเบื่อไม่เอาแล้วนี่อ่ะ 7-8 แสนนี่นี่ยกให้ละไอ้นี่เคยมีคำพิพากษาศาลฎีกานะบอกว่าการยกหนี้ที่เจ้าหนี้ยกให้ทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยถือว่าใช้บังคับได้นะ
สมมติหนูเป็นลูกหนี้เขาเนี่ยพอเห็นปุ๊บแคปแล้วก็มาบอกยืนยันในศาลได้เลยว่าเขายกหนี้ให้แล้ว
ครับ มันมีผลเขายกหนี้ให้แล้วจบศาลฟังนะครับนะต้องระวังให้ดี
นี่คืออย่าใจร้อนเลยยุคนี้
ใช่ใช่นะกฎหมายสื่ออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเขามีผลบังคับได้นะครับต้องระวังเหมือนกันนะครับ
ถ้ากฎหมายช่วยลูกหนี้แบบนี้ แล้วถ้าเราเป็นเจ้าหนี้จะทวงหนี้ยังไง จะทำยังไงไม่ให้เข้าทางลูกหนี้ล่ะ
หลายคนเนี่ยไปทวงหนี้ไหมเจ้าหนี้บางคนเนี่ยนะไปประจานลูกหนี้หรือที่ไปละลานเขาที่บริษัทโทรไปแล้วอะไรก็แล้วอย่าลืมนะตอนนี้นะมีพระบัญญัติว่าโดยการทวงหนี้นะเขาควบคุมอยู่ทวงหนี้โหดก็ไม่ได้ไปตบเขาไม่ได้รุนแรงก็ไม่ได้ข่มขู่เขาไม่ได้ละลานเขาไม่ได้เขาเรียกทวงหนี้โหดนะถ้าคุณทวงหนี้โหดเมื่อไหร่คุณเสร็จทันทีเพราะว่ากฎหมายทวงหนี้โหดเนี่ยเขาลงโทษหนักนะครับโทษจำคุกไม่เกิน5 ปีเยอะไหม
เยอะค่ะ
โทษ5 ปีเลยนะต้องระวังอย่าทวงหนี้โหดทวงหนี้ละลานข่มขู่อะไรทั้งหลายเขาเนี่ยถ้าเราจะทวงหนี้เขาต้องทวงหนี้แบบสบายๆอ่ะอย่าประจานเขาส่งไปส่วนตัวก็ได้นะหรือโทรศัพท์ไปเป็นเวลาด้วยนะหรือบางทีถ้าไปเจอเขาก็บอกช่วยจ่ายหน่อยนะโดยหลักเนี่ยทวงหนี้ควรจะให้สำนักงานทวงหนี้หรือสำนักงานกฎหมายเป็นการทวง
ค่ะ ทวงยังไงไม่ให้ผิดกฎหมาย
ถ้าไม่จ่ายก็ฟ้องคดีไปอย่าไปละลานเขาการละลานกฎหมายไม่เปิดช่องให้คุณละลานชีวิตส่วนตัวเขาได้กฎหมายไม่เปิดช่องให้คุณข่มขู่เขาได้เพราะมันจะทำให้เกิดความรุนแรงในสังคมนะครับ
อ่ะ อืมค่ะอย่างเช่นสมมติว่าถ้าลูกหนี้เขาแบบติดหนี้เราอยู่จำนวนหนึ่งเยอะมากแต่เขามีชีวิตที่อู้ฟู่เราไปแซวอย่างเงี้ยเขาได้ไหม
ก็สามารถทำได้เราไม่ได้ด่าเขาได้ไปประจานเขาบอกไม่ได้จะคืนเงินซะเลยอย่างนี้พอได้อยู่ แต่ก็ต้องระวังว่าเป็นประจานเขาไหมเพราะบางทีบางคนก็ต้องบอกนะยุคนี้นะเงินถ้ามันหยุดอยู่ในมือเราคือเราเป็นเจ้าของถ้าออกจากมือเราเนี่ยเป็นของคนอื่นตอนนี้เขามายืมเราเนี่ยโอ้โหแทบจะกราบเท้าใช่ไหมยกยอปอปั้นเราสารพัดพอเขายืมเงินเราแล้วตอนเราทวงคืนเขาเนี่ยเราก็ต้องแทบจะต้องไปกราบเท้าขอคืนเงินอีก
อืม ขอตังค์คืนนะจ๊ะ
ใช่ขอร้องเธออย่างนั้นเลยอย่างนี้เลยเนี่ยไหมฮะนะต้องบอกว่าสังคมบางทีเดี๋ยวนี้มันกลับกัน
อืม
ยิ่งคุณไม่มีหลักฐานนะอย่างการกู้ยืมเงินเหนื่อยอีก
อืม อื
ทุกคนมันรู้หมดเนี่ย 2,001 บาทขึ้นไปต้องมีหลักฐานทุกคนต้องระวังไม่เซ็นสัญญากู้ให้เราแล้วนะก็ฝากไว้หน่อยว่าถ้าจะให้หยิบยืมเงินต้องมีหลักฐานอย่างน้อยมีสื่ออิเล็กทรอนิกส์ก็ได้ส่งทางไลน์ทางเฟซให้ยืนยันไว้ส่วนคนที่จะทวงหนี้ก็ต้องระวังเดี๋ยวนี้กฎหมายการทวงหนี้เขาเข้มงวดเพราะฉะนั้นคุณมีสิทธิ์ติดคุกนะทวงหนี้โหดทวงหนี้ทั้งหลาย5 ปีนะคิดดูคุ้มไหม
ไม่คุ้มเลยเราก็
เจ้าหนี้เข้าใจไปช่วยเขาเนี่ยนะ <laughs> ดีให้เงินกู้ช่วยเขาเนี่ยเขาเล่นตามพรบทวงหนี้เนี่ยเหนื่อยไหมหรือเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราอีกเนี่ยติดคุกมาต้องยกหนี้เขาก็ไม่เอาแล้วเข็ดแล้วไม่อยากติดคุกบางคนเลิกอาชีพเขาเรียกว่าปล่อยเงินกู้ไปเลย
เออ เลิกการเป็นการปล่อยเงินกู้ไปเลย
ไปติดคุกหลายปีคุ้มไหมแค่วันเดียวคนก็ไม่อยากติดกัน
หลักเกณฑ์ในการทวงหนี้ที่ไม่ประจานเจ้าหนี้ก็คือเหมือนกับการที่ด่าคนเหมือนกันก็คือบ่นได้แต่ว่าอย่าด่าเป็นชื่อ
ใช่นะครับบางทีมันปัญหาประจานเขาหรือเปล่านะ
อืม อ่ะถ้าสมมติว่าหนูไปแคปรูปเขามาอย่างเงี้ยก็คือว่าผิด
ใช่แคปรูปมาประจานเนี่ยในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะในสื่อทั้งหลายเนี่ยก็ผิดประจานเขาห้ามละลานข่มขู่เขาไม่ได้ไปที่ทำงานเงี้ยใช่ไหมฮะบางคนก็ไปที่ทำงานไปทวงบอกเพื่อนบอกฝูงบอกเนี่ยนี่ละลานข่มขู่เขาไม่ได้ไปตบตีเขาไม่ได้เห็นไหมหนักไหม
อืม หนักค่ะ
นะครับก็ต้องฝากนะมีหนี้ก็อดทนไม่มีก็ฟ้องกันตามกฎหมายนะเพราะกฎหมายเขาให้ใช้สิทธิ์ฟ้องร้องทางศาล
อื
ไม่ใช่ให้คุณไปใช้ความรุนแรงกับเขาอย่างนี้
ม
ก็ต้องขอขอบคุณทนายปรีชา อาจารย์ปรีชา ณ เชียงใหม่ ทนายความและที่ปรึกษากฎหมายที่มาให้ความรู้ที่สำคัญแล้วก็จำเป็นกับคนในยุคดิจิทัลกับเราแบบนี้นะคะ แต่ว่าเรื่องของกฎหมายในการทวงหนี้ไม่ว่าจะเป็นโลกออนไลน์หรือว่าโลกชีวิตจริงที่เราอาจจะเจอกันตัวต่อตัว เขาก็มีข้อบังคับที่เราต้องรู้ดังนี้ค่ะ
ทางกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยได้เผยแพร่ข้อมูลทวงหนี้อย่างไรไม่ให้ผิดกฎหมาย เปิดหลักเกณฑ์ทวงหนี้ ซึ่งก็มีผลบังคับใช้มาตั้งแต่วันที่ 21 พฤศจิกายน 2562 นะคะ มีอะไรบ้างมาเช็คกันเลย อย่างแรกทวงหนี้ได้ 1 ครั้งต่อวัน และต้องทวงภายในเวลาด้วยนะ ก็คือวันจันทร์ถึงศุกร์ทวงได้ตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา วันเสาร์อาทิตย์ทวงได้แค่ 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาเท่านั้น เช่น ส่งข้อความทางไลน์และมีการเปิดอ่าน หรือโทรศัพท์หาลูกหนี้และทวงหนี้อย่างชัดเจน แบบนี้นับเป็น 1 ครั้ง แต่ถ้าโทรไปแล้วเขาไม่รับ รับแต่ตัดสายไปก่อนทวงหนี้ หรือไม่เปิดอ่านข้อความแบบนี้ไม่นับนะคะ ซึ่งผู้ทวงถามหนี้ในที่นี้ก็หมายถึงบริษัทต่างๆ เช่น ธนาคาร เจ้าหนี้นอกระบบ เจ้าหนี้การพนัน ซึ่งหนี้นั้นจะถูกกฎหมายหรือไม่ถูกกฎหมาย เจ้าหนี้ก็มีสิทธิ์ในการทวงถามหนี้เท่ากันค่ะ แต่ผู้ที่ทวงหนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะ ก็คือ 1. อย่าประจาน 2. อย่าพูดจาดูหมิ่น 3. ห้ามข่มขู่หรือใช้ความรุนแรง และ 4. ห้ามทวงถามหนี้เกิน 1 ครั้งต่อวันนะคะ
การกระทำไม่ว่าจะในโลกออนไลน์หรือว่าในโลกแห่งความเป็นจริง ถ้าหากเราไม่ระมัดระวังก็อาจจะทำผิดกฎหมาย ถูกแจ้งความถูกฟ้องถูกดำเนินคดีได้นะคะ ดังนั้นไม่ว่าเราจะเป็นเจ้าหนี้ เป็นลูกหนี้ หรือเป็นผู้ที่โพสต์ หรือว่าใช้โซเชียล ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังกันด้วย แล้วก็คอยติดตามเรื่องราวที่เป็นความรู้ต่างๆกันเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดพลั้งแล้วอาจจะโดนฟ้อง หรือว่าถูกดำเนินคดีได้ค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ